ได้ยินที่ไหนมา
อ่ามีแววมาอันนี้จริงไหมพี่เท็จจริง
เออเห็นว่าเตรียมแต่งงงแต่งงาน
จริงว่า
หรือยังไง
ก็มีคนแซวครับพอดีก็อาจจะเป็นเรื่องดูมงดูหมออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เขาบอกว่า ไปดูหมอดูอีทีหมอดูอีทีบอกว่ามีมีแววได้แต่งงานแน่นอน
ครับ
แต่ไม่รู้เมื่อไหร่อ่ะสิครับตอนนี้
ครับ ครับ
ยังไม่มี plan หรอก
แสดงว่าเป็นการไปหาเลิกป่ะฮะหรือยังไง
ไม่ฮะไม่ฮะก็คือผมก็ถามแกว่าชีวิตนี้ได้แต่งงานไหม
อืม
หรือจะอยู่คนเดียวเขาบอกว่ามีโอกาสได้แต่ง
หมอดูที่ไหนนะพี่
หมอดูอีที
ที่พม่าเหรอโอ้
ใช่
อ๋อครับ
ครับพอดีว่าช่วงนั้นไปไปทำรายการเรื่องจริงผ่านจอแล้วก็ไปเจอท่านนะครับแกก็ทายอย่างนั้นแล้วก็คนก็แซวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
จะเป็นปีนี้ไหมคะ
ไม่ครับไม่ยังครับยังปีนี้ปีชง
เออ
อ่าปีนี้
แต่
แต่
ปีชง
เคยมีพูดคุยหรืออะไรว่าจะ
แต่ว่าแต่
ก็ยังครับยังถ้ามีเมื่อไหร่จะประกาศเลย
ครับ อืม
แต่จริงๆก็คบกัน
ครับผม
ครับ
มานานแล้วทำไมพี่หนุ่มยังติดตรงไหนอะไรยังไง
ไม่ละครับก็คือว่าจริงๆปีนี้เนี่ยมันปีชงแล้วก็เอ่อคือ มันมันอาจจะไม่ดีถ้าจะปีนี้อะไรเงี้ยนะก็คงเป็นปีต่อไปเดี๋ยวอาจจะเป็นต้นปีอะไรเงี้ยเราก็จะมาคิดว่าเอ๊ะมันยังไงดี
แสดงว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีแผนไม่ได้มี plan จะหาอะไรอย่างทั้งนั้นเกี่ยวกับงานแต่ง
ยังครับยังครับยังไม่มีแผนว่าจะวันนี้วันไหนปีนี้ปีหน้าอะไรยัง
ไม่แต่เคยคุยเรื่องว่าอยากจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันบ้างหรือเปล่า
ก็ ก็คงมีบ้างนะครับมีมีพูดถึงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีการขออะไรกันแล้วไหม
<laughs> ยังยังยัง
ยังติดอะไรอยู่หรือเปล่าคะพี่ทำไมถึงแบบไม่
ยังเลยเหรอ
แต่ว่าปีนี้ที่ผ่านมาก็มีคนเอ่อ
เออไม่ปีนี้เลย
แต่งเยอะ
แต่งงานกันเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
กลัวมีลูกไม่ทันใช้หรือเปล่า
ก็ปีนี้เป็นปีมังกรทองใช่ไหมเขาก็แบบว่าเออเขาก็เขาก็แบบว่าเหมาะที่จะมีครอบครัวในปีนี้ส่วนตัวพี่หนุ่มเนี่ยเราเรามันจะชงหน่อยๆอ่ะปีนี้ก็เลยยังยังไม่ได้คิดว่าจะปีนี้และอย่างหนึ่งกับคนที่คบกันมันก็ มันก็สักประมาณสองปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังอยู่ในช่วงที่แบบ อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้มากนะครับก็ก็อาจจะต้องขอเวลาอีกนิดนึง
แสดงว่าปีนี้ยังไม่มีแน่นอน
หรือว่า โอ้ยังครับยังครับปีนี้ไม่มีอุ้ยถ้ามีน่าน่าจะต้องบอกกันละเพราะว่ามัน
อืม
มันมันก็มาเลยกลางปีไปแล้ว
ครับ ครับแฟนเป็นคนใครนอกนอกวงการหรือยังไง
นะครับ นอกครับนอกครับคนนอกครับ
เป็นอายุเยอะกว่าหรือน้อยกว่าหรือไง
น้อยกว่าหน่อย
อ๋อมีแสดงว่ามีแฟนเด็ก
อืม
<laughs> ก็ไม่ถึงขั้นเด็กมากนะครับก็
อ๋อก็รุ่นเดียวกันไหม
ก็ไม่ฮะไม่ฮะก็จะเป็นน้อง
ห่างกันประมาณกี่ปีอะ
เป็นน้องกว่าหลายปีอยู่ก็
คร่าวๆได้ไหมครับ
หน่อยเมื่อกี้บอกหน่อย
ก็เจ็ดแปดปี
หน่อยเดียว
ไม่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 หรอกเขาโตแล้วเขาน่าจะมาหลอกพี่มากกว่า
อืม
ก็ประมาณสองปี
คุณแม่ไม่มีเร่งบ้างเหรอคะคุณแม่
คุณแม่เนี่ยเอ่อคุณแม่อยากมีหลานนะ
อ้าว
แต่ว่าก็ไม่ได้เร่งเนื่องจากว่าเขาก็ เขาก็คงแบบคอยมานานละจะคอยสักหน่อยก็ไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นอารมณ์นั้นคือเขาก็เขาก็บ่นมาตั้งแต่ อุ้ยเมื่อหลายปีก่อนจนแบบไม่สำเร็จผ่านมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่สำเร็จเขาก็คงจะเริ่มชินๆแล้วก็ปล่อยๆแล้ว
กลัวมีลูกไม่ทันใช้ไหมคะ
อืม
โอ้ยไม่นะครับไม่นะครับก็คิดว่าตัวเองดูแลสุขภาพดีแล้วก็ <laughs> แล้วก็แบบยังมี มีน่าจะน่าจะอยู่อีกนานน่าจะอยู่กวนใจพวกเราอีกนานละ
แต่เพื่อนๆก็แต่งงานไปกันเยอะ
<coughs> มีครับมีมีคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันอยู่ก็มีพี่หอยพี่แท่งอะไรอย่างเงี้ยก็ยังยังดูแลกันได้อยู่นะครับถ้าไม่ไหวอะไรกันจริงๆก็ก็มองว่าน่าจะน่าจะได้อยู่ด้วยกันน่าจะดูแลกันเองนะครับ <laughs>